หลังจากที่ทำหน้า landing page เสร็จนะครับ ถ้าเรามาที่เมนู funnel นะ เราก็จะเห็นว่า step ต่อไปคือ checkout นะครับ เราก็จะมาคลิกที่หน้า step checkout นี่เลยนะครับ เพื่อมา edit ตรง checkout ต่อนะครับ ก็ตัว template นะครับที่มีให้นะครับ ก็จะมี headline ที่บอกว่ามันคือการ checkout เนาะ เช่นเคยนะครับ ไป edit สี ไป edit text อะไรต่างๆ เอาเองนะครับ ให้มันตรงกับแบรนด์ของเรานะครับ แต่ว่า คอนเทนต์บางอย่างผมใส่ให้ไว้แล้ว อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็มีการโชว์ step ไว้ให้ว่าเนี่ย นี่มีไอคอนด้วยนะติ๊กถูกตอนนี้อยู่ใน step ของการกรอกข้อมูลจัดส่งนะ เดี๋ยว step ต่อไปก็คือโอนเงินแนบสลิปแล้วก็ add ไลน์แจ้งยืนยันนะครับ ตรงนี้ก็มา edit ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า step แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากตัวที่ผมทำให้ตรงนี้มี progress bar อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะมีบล็อกนะครับสำหรับแต่ละ device ด้วยนะ ถ้าผมมากดที่แท็บเล็ตตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้บล็อกที่เป็นของ desktop ผมปิดไปหมดเลยนะที่แท็บเล็ตนะมันก็จะมีบล็อกของแท็บเล็ตเพราะฉะนั้นเวลา edit ที่ desktop ต้องมา edit ที่แท็บเล็ตด้วยนะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับ พอไปเป็น phone นะครับ ผมก็จะปิด บล็อกของ desktop แล้วก็บล็อกของ ตัวแท็บเล็ตบางอันไปด้วยนะครับ ก็ต้องมา edit ตรงนี้ด้วยนะ edit 3 อุปกรณ์เลยนะครับทำ responsive นะครับ อันนี้แต่ว่าตัว template ทำไว้ให้พอสมควรแล้วนะครับทำให้มันดูสวยงามทุกอุปกรณ์ไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมา edit ให้มันตรงกับแบรนด์ของแต่ละคนก็อย่าลืมไปแก้ไขทุกอุปกรณ์นะครับ คราวนี้เรามาดูตัว widget ตัวนี้บ้างนะครับ ตัว widget checkout นะครับ widget checkout เนี่ยนะครับมันถ้าสมมติว่าเราจะตั้งค่าเนี่ยมันมีอะไรต้องตั้งค่าบ้างนะ ก็มาคลิกที่ตัว widget เลยนะครับ คลิกปึ้งตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีการตั้งค่าอยู่ 3 ส่วนจริงๆมีอันนี้ด้วยอันที่ 4 ก็คือตำแหน่งแต่ผมคิดว่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอกนะ ก็จะมีสินค้ามีสไตล์นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละอันเลยนะ อย่างแรกสุดก็คือสินค้านะครับ ถ้าเราคลิกที่สินค้าตรงนี้นะครับ มันก็คือการเลือกสินค้าที่เราจะให้มันเข้ามาอยู่ที่ตัว Sales Funnel วันนี้นะครับ โดยปกติ Sales Funnel เนี่ย landing page เสร็จนะครับ เราก็จะมาที่สินค้า ซึ่งสินค้าเราจะเลือกสินค้าแค่อย่างเดียวนะครับ สินค้าอย่างเดียวนะ เพราะว่าเรา build ด้วยหน้า landing page ด้วยไอเดียเดียวใช่ไหมครับ พยายามจะขายสินค้า 1 สินค้านะครับ พอเข้ามาที่ Checkout เราก็ควรจะใส่สินค้าลงไปแค่ 1 ตัวนะ หรืออย่างมากเราก็อาจจะใส่ตัวเลือกนะที่เป็นการ upsell เล็กๆ เช่น ซื้อ 1 ชิ้นราคา 100 บาท ซื้อ 2 ชิ้นลดเหลือชิ้นละ 150 อะไรอย่างเงี้ย ซื้อ 1 ชิ้นมีค่าส่ง ซื้อ 2 ชิ้นไม่มีค่าส่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการ upsell เล็กๆ แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่มายัดสินค้าโอ้เป็น 10 รายการในร้านเข้าไปในการทำ sales funnel เราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ก็มาเลือกสินค้าตรงนี้แล้วก็มาติ๊กใส่เข้าไปนะ แต่ว่าตัวอย่างของผมไม่ได้มีการทำสินค้าไว้มันก็เลยไม่มีอะไรให้เลือกนะครับ อันนี้ต้องไปเพิ่มสินค้าในร้านก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้จะทำไงให้ลอง ไปดูในบทเรียนที่เกี่ยวกับ e-commerce เอานะครับ นอกเหนือจากการเลือกสินค้าจริงๆอ่ะมันสามารถเป็นการหยิบสินค้าใส่รถเข็นด้วยก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันไม่เหมาะกับ sales funnel หรอกนะ ที่จริงเราก็จะใช้การเลือกสินค้าแบบที่บอกนะครับ ด้านล่างนะครับมันจะสามารถมาให้ลูกค้าเลือกปริมาณได้ด้วยนะครับ จะเลือก 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการใส่ตัวเลือกหลายอัน เช่น อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ 1 ชิ้น 100 2 ชิ้น เหลือ 300 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ allow customer to choose product นะให้ลูกค้าเลือกว่าจะซื้ออันไหนอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าจะให้ลูกค้าเลือกหลาย ๆ สินค้าก็ให้มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาสามารถมาเลือกเนี่ยนะครับ order เนี่ยมาจัดเรียงออเดอร์ของสินค้าได้ในนี้ด้วยนะครับ ข้อเสนอเพิ่มเติมอันนี้คืออะไรเดี๋ยวไว้ค่อยอธิบายคลิปต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมันคือการแก้ไขสไตล์ ซึ่งเราก็จะสามารถมาคลิกตรงนี้ได้เช่นกัน หรือว่าเราสามารถคลิกที่ widget ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกที่พู่กันแบบนี้ก็ได้นะครับ สไตล์เนี่ยเราก็สามารถมาออกแบบตัว widget Checkout ตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกขั้นตอนการชำระเงินว่าจะมี 1 หรือ 2 หรือ 3 ขั้นตอนก็ได้ ซึ่ง template ผมก็ใส่ไว้ให้แล้วว่าเลือกเป็น 1 ขั้นตอนนะ เลือกเป็นรูปแบบนี้อย่างเงี้ยนะครับ customer and billing detail นะครับ ก็ออกแบบได้นะครับ ว่าจะให้มีสีอะไร ตัวอักษรใช้ฟอนต์อะไรนะครับ text เป็นยังไงพวกนี้นะครับ มาออกแบบได้หมดเลยนะครับ ส่วนรอบของ Checkout จริงๆ อันนี้มันคือเหมือนคือกรอบนะครับ กรอบของไอตัว Checkout นะครับ การสรุปคำสั่งซื้อก็คือตัวกรอบตัวนี้นะที่มีการใส่ shadow อะไรไว้ตรงนี้นะครับก็มาถ้าไม่ชอบ shadow ก็มาเอาออกตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือมันก็จะ display real time เลยด้วยนะ เวลาเรากดเนี่ยนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ สรุปคำสั่งซื้อเนี่ยแมวเดี๋ยวผมใส่แสงเงาไว้ดูง่ายดีนะครับจริงๆอ่ะเรื่องของตัวดีไซน์อะไรพวกนี้template ก็พยายามทำไว้ให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ปุ่มนะครับก็ปรับตั้งค่าได้ด้วยนะสีพื้นหลังของปุ่มอะไรต่างๆนะครับ ตราชำระเงินแบบปลอดภัยนะคืออะไรนะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านล่างเนี้ยนะครับ ตัวนี้คือเนี่ยการันตี safe checkout secure อะไรตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็แก้ไขได้เช่นกันนะ ผมมากดตรงนี้นะ ตรงนี้ตราชำระเงินแบบปลอดภัยอ่ะมาเขียนข้อความด้วยใส่สีได้ด้วยนะครับ แล้วก็อะไรอีก ด้านล่างนี้มีตัวเลือกนะครับ ขีดคร่อมราคาปกติเมื่อลดราคาสินค้านะครับ แสดงไหมไอการชำระเงินแบบปลอดภัยเนี่ยนะครับ show order summary above customer information on mobile คืออะไรนะ ก็คือเนี่ยครับไอรูปแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าคอนเทนต์ที่เป็นอยู่อ่ะไอตัวข้อมูลผู้สั่งซื้อมันจะอยู่ทางซ้ายใช่ป่ะ แล้วก็การสรุปออเดอร์มันจะอยู่ทางขวาใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูใน mobile ที่จริงแล้วข้อมูลสั่งซื้อมันต้องขึ้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยมาเป็นข้อมูลสินค้า แต่ว่า การติ๊กเมื่อสักครู่ครับมันจะทำให้เป็นแบบนี้ครับมีการสรุปสินค้าก่อนแล้วค่อยลูกค้ากรอกข้อมูล ซึ่งในรูปแบบนี้มันผมว่ามันดีกว่านะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยพอจะ Checkout แล้วอ่ะได้เห็นสินค้าเห็นราคาก่อนที่จะมาใส่ข้อมูลนะครับบางคนเห็นราคาแล้วออกไปเลยก็ตามสบายเขาอะนะครับไม่ต้องให้เขามากรอกข้อมูลเสียเวลาในนี้นะครับก็คือไอ้ฟังก์ชันเมื่อสักครู่อะครับมันจะทำให้การจัดเรียง sequence ตรงนี้ใน mobile กับในแท็บเล็ตอะมันสลับกับที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับคือที่เดสก์ท็อปอะมันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันเห็นพร้อมกันใช่ปะเพราะฉะนั้นผมจริงๆก็แนะนำนะครับให้มาติ๊กตัวนี้ไว้ด้วยนะครับที่ template ของผมก็ติ๊กไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้ก็ไปลองแต่งสไตล์กันดูเองนะครับคราวนี้มาดูการตั้งค่าอีกอันหนึ่งที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับตั้งค่าอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับขั้นตอนต่อไปของ funnel เนี่ยลิงก์ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะก็คือมันก็ไปหน้า thank you นะครับแปลเป็นไทยก็ตลกตลกนิดนึงนะครับเราอาจจะมาติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับอนุญาตให้มีส่วนลดเนี่ยที่มีส่วนลดคืออะไรนี่เห็นไหมมันจะมีให้ใส่ส่วนลดขึ้นมานะครับซึ่งเราก็ต้องไปสร้างโค้ดเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าลูกค้าพิเศษบางคนได้โค้ดจากเราแล้วเขาอยากจะใช้นะครับหรือว่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนลูกค้านะเดี๋ยวผมพามาดูเปิดให้มีการลงทะเบียนลูกค้าเนี่ยก็มักจะใช้กับ ตัว ร้านที่เป็นแบบคอร์สออนไลน์ funnel ของคอร์สออนไลน์นะครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยมีการลงทะเบียนเลยนะครับแล้วการลงทะเบียนเนี่ยเราก็ไปตั้งค่าได้ด้วยว่าพอลงทะเบียนแล้วจะกลายเป็นสมาชิกของเลเวลไหนของกลุ่มไหนนะครับกลุ่มสมาชิกไหน กลุ่มสมาชิกของคอร์สเรียนไหนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์หรือพวก digital product เราก็มักจะมาติ๊กตรงนี้ด้วยไม่ขอที่อยู่นะครับไอที่อยู่จะส่งสินค้าเนี่ยพอติ๊กตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆเลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมาใช้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลดีมากๆนอกจากนี้เรายังสามารถมาตั้งค่าแท็กลูกค้าได้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดซื้อสินค้านี้แล้วนะครับอยากจะให้แท็กติดแท็กอะไรกับลูกค้านะครับมันก็จะมีประโยชน์กับการทำ segmentation แล้วก็ทำ email list ต่อไปในอนาคตนะครับเรื่องของ email list เดี๋ยวไปดูในคลิปต่อๆไปนะครับที่จะมีการสอนเรื่องนี้ด้วยนะนอกจากนั้นนะครับถ้าผมติ๊กอันนี้ออกก่อนนะให้มันมีการใส่ที่อยู่ด้วยมันก็จะมีตัวนี้ด้วยครับ custom field นะครับ custom field ใน template ที่ตั้งค่าไว้ให้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ upload slip นะครับก็จะมาทำในนี้แหละนะครับมาติ๊กที่ตั้งค่าตรงนี้แล้วก็ customize field ตรงนี้นะครับแล้วก็ additional field ก็จะเห็นว่าเรามีการใส่ upload slip ไว้ให้ด้วยนะครับก็จะเป็น field ที่เวลาลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยจะต้องมีการ upload slip ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะ upload slip นะ custom field ใช่ไหมครับแล้วก็ additional field ตัว upload slip เนี่ยถ้าผมคลิกแก้ไขตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเราติ๊กไว้ด้วยว่าข้อมูลที่จำเป็นนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติผมออกมาตรงนี้นะแล้วผมเพิ่ม field ใหม่นะครับไอ้ field เนี่ยมันเลือกได้ว่าจะใช้เป็นรูปแบบไหนนะครับไอ้ upload slip เราก็จะเป็นรูปแบบของการให้ แนบไฟล์แบบนี้อันนี้ก็คือเป็น template ที่เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราอยากให้ลูกค้ากรอกข้อมูลจะส่งเสร็จแล้วก็แนบสลิปก่อนเขาถึงจะไปที่หน้า thank you ได้นะครับ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถไปที่หน้า thank you ได้นะครับ การ Checkout ก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์ อันนี้เป็น funnel ที่เราทำมาแล้วทดลองมาแล้ว แล้วก็ work นะครับ สร้างผลลัพธ์ได้มีคนสั่งซื้อได้นะครับ ก็ถ้าใครใช้ตัว INC Funnel Builder ก็มาเลือกใช้ template นี้ไปสร้าง funnel กันได้เลยนะครับ